รถเมล์ไฟฟ้าสายแรกทดลองวิ่งแล้วนะคะ โดยทีมวิศวะลาดกระบังนำร่องศึกษาวิจัยเทคโนโลยีเพื่อลดการใช้น้ำมันดีเซลและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ติดตามรายละเอียดจากรายงานค่ะ
เปิดเดินรถเมล์ไฟฟ้าสายนำร่องพระจอมเกล้าลาดกระบังถึงแอร์พอร์ตลิงก์แล้ว ภายนอกดูไม่แตกต่างจากรถเมล์ทั่วไป แต่พอขึ้นไปบนรถจะพบว่าภายในไม่มีระบบเกียร์ แต่ใช้มอเตอร์ไฟฟ้าขับเคลื่อนรถเมล์ปรับอากาศ 24 ที่นั่งนี้ เป็นการทดสอบวิ่งร่วมกันระหว่างสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง หรือสจล.ร่วมกับองค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพหรือขสมก.รถเมล์ไฟฟ้าคันนี้วิ่งได้ไกล 250 กิโลเมตร ใช้แบตเตอรี่ไฟฟ้าอยู่ได้นาน 4-5 ชั่วโมง
250 กิโลเมตรต่อเติม1ครั้ง นั่นหมายความว่ารถเมล์ที่ใช้อยู่ในกทมเนี่ยวิ่งประมาณ 250-300 กิโลเมตรต่อวัน วันหนึ่งก็เติมครั้งเดียวได้เลย ต้องไม่ให้หมดเท่านั้น เพราะใช้พลังงานไฟฟ้าอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่ระบบไฮบริดนะครับ แต่ระบบนี้เป็นระบบที่เรียกว่ารักษาสิ่งแวดล้อมได้สมบูรณ์แบบที่สุด
ถ้านำรถเมล์ไฟฟ้ามาแทนรถเมล์ขสมก.ที่ใช้น้ำมันดีเซลที่วิ่งอยู่ในกรุงเทพกว่า 3,000 คัน จะประหยัดน้ำมันดีเซลไปถึง 120 ล้านลิตรต่อปี ที่สำคัญช่วยลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ไปได้ 320,000 ตันต่อปี กรุงเทพจะน่าอยู่และปลอดมลพิษได้มากทีเดียว ขสมก.เตรียมนำรถเมล์ไฟฟ้าออกทดลองวิ่งบนถนนหนทางเริ่มวันที่ 2 มิถุนายนนี้ เส้นจากวัดธาตุทองไปประตูน้ำ จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยไปพระราม 4 และอีกสายพระราม 9 ไปพระราม 2 โดยวิ่งบนทางด่วน และเส้นปริมณฑลโดยจะวิ่งแถวนนทบุรีย่านรัตนทิเบศ
ก็เสนอว่ารถส่วนหนึ่งที่ยังไม่จัดหามาเนี่ยส่วนหนึ่งน่าจะทดลองใช้เป็นรถไฟฟ้า ก็ประมาณ 500 คันประมาณที่เสนอไป อันนี้ก็ยังไม่ได้คำตอบนะคะจากท่านรัฐมนตรีว่าท่านมีความเห็นอย่างไร ก็คงจะต้องศึกษาแล้วก็มีการ หารือร่วมกัน
ข้อจำกัดแบตเตอรี่ยังมีราคาแพง สจล.จะศึกษาวิจัยต่อไปในการผลิตแบตเตอรี่เก็บพลังงานไฟฟ้า รวมถึงเทคโนโลยีผลิตรถเมล์ไฟฟ้าใช้เองในเมืองไทย ประวัติผลลัดถ่ายภาพ ธิตาภาสิริธัญวงศ์ ทีมข่าวสังคม 7 สีรายงาน